สวัสดีครับพบกับร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับสาขาโคราชถนนสืบศิรินะครับวันนี้ทุกท่านอยู่ที่แผนกเครื่องเสียงกลางแจ้งครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเป็นลำโพง Party Box นะครับจากค่าย Pro Class นะครับรุ่น PB 1002นะครับเป็นลำโพง 10 นิ้วนะครับผมมีไฟ LED นะครับแล้วก็มี option ฟังก์ชันมากมายนะครับอย่างเช่น option ของคาราโอเกะนะครับแล้วก็ option ของ Boost Bass นะครับแล้วก็ยังมี EQ นะครับที่มาพร้อมกับแนวเพลงนะครับหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปแจ๊สคันทรีนะครับแล้วก็มีคลาสสิกนะครับผม พร้อมด้วยนะครับมีโหมดบลูทูธนะครับ โหมด USB SD card นะฮะแล้วก็มีช่องเสียบ ไมค์2ช่องนะครับแล้วมีฟังก์ชัน อื่นๆอีกนะฮะผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับการใช้งานฟังก์ชันกันครับว่ามันใช้งานยังไงครับ ครับเรามาดู option นะฮะแล้วก็ ปุ่มต่างๆนะครับ เริ่มจากสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ช่องเสียบ USB ครับเสียบกับแฟลชไดรฟ์นะครับช่องเสียบ Memory Card นะครับช่องเสียบ Line In เป็นช่องเสียบของแจ็ค 3.5 นะครับมีช่องเสียบไมค์นะครับแล้วก็ช่องเสียบกีตาร์นะครับนี่ก็เป็น จุดเชื่อมต่อนะครับ ต่อไปเรามาดูปุ่ม ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เริ่มด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็นไมค์ pre นะครับไมค์ pre ตรงนี้เป็นถ้าปิดเปิดเป็นสำหรับ ผู้ที่กำลังโฆษณาสินค้าอยู่โดยมีเพลงเป็น background นะครับในขณะที่พูดปุ๊บเนี่ยเสียงเพลงมันจะเบาลงอัตโนมัตินะครับพอหยุดพูดปุ๊บเสียงมันก็จะดังขึ้นตาม ปกตินะครับ ต่อมาเป็น โหมดของคาราโอเกะครับ
ปรับเสียงเพลงให้เป็นแบบคาราโอเกะครับ
โหมดที่3นะครับปุ่มที่3นะครับเป็นปุ่ม repeat นะครับคือเล่นวนนะครับ ปุ่มที่4เป็นปุ่ม record นะครับในขณะที่ record นั่นคือเราต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ไปนะครับเพื่อว่า ไฟล์ที่เรา record น่ะมันจะลงที่แฟลชไดรฟ์นะครับเสียบตรงช่อง USB นะฮะ ปุ่มที่5เป็นปุ่ม light ครับนี่คือเป็นปุ่มที่ เลือกแสงไฟ LED ที่อยู่หน้าลำโพงนะครับ ปุ่มที่6นะครับเป็นปุ่มโหมดนะฮะโหมดก็จะสามารถเลือกโหมด USB นะครับ โหมด Bluetooth นะครับโหมด วิทยุนะครับผม แล้วก็ มาด้านขวามือนะครับก็จะเป็นปุ่มที่1นะครับเป็น Mega Bass ก็คือ boost bass นั่นเองนะครับก็เพิ่มพลังเบสนะฮะ ปุ่ม EQ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับปุ่ม EQ ก็มีให้เลือกนะครับสไตล์เพลงคือ Pop Jazz Country นะครับ Rock Classic นะครับ แล้วก็ปุ่ม ถัดมาครับเป็นปุ่ม Forward ครับเลือก track ต่อไปนะครับปุ่ม Reverse คือเลือก track ย้อนหลังนะครับ ปุ่มที่ 5 ของฝั่งขวาครับเป็นปุ่มเมนู เมนูนี้จะมีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเสียงแหลมเสียงเบสปรับ Echo นะครับ เมื่อเราเลือก ฟังก์ชันแล้วเราให้หมุนลดเพิ่มที่ปุ่ม volume นี้นะฮะผมอย่างเช่น เรากดไปปุ๊บนะฮะ นี่คือปรับเสียงแหลมนะครับ เราจะเพิ่มเราก็หมุนเพิ่มนะครับ ลดก็ลดนะฮะกดอีกทีแล้วก็เป็น เบสนะครับผมเพิ่มลดนะครับ แล้วปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม play เพลงนะครับ กดหนึ่งครั้ง play กดอีกหนึ่งทีเพลงหยุดนะครับหยุดชั่วคราวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นปุ่มต่างๆ ในฟังก์ชันในการใช้งานของ ลำโพงนะครับ Focus รุ่น PB 1002 นะครับ ครับต่อไปเรามา ทดสอบเสียงเพลงกันครับ โดยใช้เพลงจากแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบที่ USB ครับ
USB Play.
เร่งเสียงเพลงครับ เบาครับ เร่งเสียงเพลงนะครับ ทีนี้เราจะ เลือกสไตล์เพลงนะครับ
Classic.
คลาสสิกนะฮะ
There's a climb surrender to the rush of day
Pop.
ป๊อปนะ ครับ
when the heat of rolling wave can be turned
Rock.
away. An enchanted moment,
Jazz.
and it sees me through. It's enough for this
Vocal based.
restless warrior just to be with you.
Flat.
ครับก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับ
And can you feel
กดปุ่ม EQ ไปเรื่อยๆนะฮะ
Classic.
the love
ต่อไปกด
tonight?
แท็กต่อไปครับ
Previous.
กด Mega Bass ครับ จะ boost เบสออกมานะฮะ off นะครับ boost อีกทีฮะ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
ต่อไปกดหยุดนะฮะ
Pause.
กด play ครับ
Play.
โดดเดี่ยวเดียวได้ข้างกายไม่มีใครสัก
ครับต่อไปเป็นปุ่มเมนูนะครับผม กดหนึ่งทีเป็นเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เพิ่มตรงนี้นะฮะ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
ลดเสียงแหลมลงนะฮะ
โดดเดี่ยวเดียวได้ข้างกายไม่มีใครสักคน
กดอีกทีเป็น เสียงเบสครับ ลดเสียงเบสนะฮะ
ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ
กด
ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
นี่เป็น mid high ครับ นี่เป็น
แต่ มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ
mid low ครับ ส่วนนี้เป็น EC นี่คือ Echo นะฮะ
อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพ จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุด
ส่วนตัว U นี่คือ เพิ่มเสียงเพลงครับลดเสียงเพลงนะครับ
เดินพลาดพลั้งฉันยังมี
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการใช้งานในด้านของเพลงนะครับ
สองเคยผ่าน
เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในด้านของการใช้ไมค์บ้างครับ ครับต่อไปเป็นฟังก์ชันของการใช้ไมค์ลอยที่มากับลำโพง นะฮะ Proclass รุ่นนี้นะครับ เช็คก่อน two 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 ไปที่เมนูนะฮะไปที่เมนูนะครับ กดหนึ่งทีนะครับเป็นเสียงแหลมนะครับผมสามารถที่จะเบาแล้วก็ลดเสียงแหลมได้นะครับกดอีกหนึ่งทีนะฮะเป็นเสียงเบสครับ เช็ค one two two นะฮะลดได้เพิ่มได้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง ตัว N ตรงนี้นะครับสังเกต N นะครับเป็นระดับของไมค์นะครับนี่ฮะเพิ่มเสียงไมค์ครับ ได้ 16 นะฮะถึง 16 นะครับ ลดนะฮะ สังเกตที่ตัว N นะครับนี่คือเพิ่มและลดเสียงไมค์นะฮะ นี่เป็น mid high นะครับ mid low ครับลดได้ฮะ High Echo นะครับ เช็ค one two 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 นะฮะถึง 16 นะฮะ two two นะฮะ ลูกค้าก็สามารถปรับได้ตามใจชอบครับชอบเสียงไหนปรับได้เลยนะฮะ เช็ค one two ต่อไปผมจะเปิดพร้อมเพลงนะครับผม ต่อไปผมจะเปิดพร้อมเพลงนะครับพร้อม พูดไปด้วยแล้วก็ใช้เสียงจาก USB นะครับ
USB play.
สมมุติว่าผมใช้ option ของ Mic Pitch นะครับเพื่อจะ ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับโดยมีเป็นเพลงเป็น background ให้นะครับ
Microphone on first.
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเดินเข้ามาในร้านนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาเราพูดปุ๊บนะครับเสียงดนตรีจะ เบาลงครับเพื่อให้เสียงพูดเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วเมื่อเราหยุดพูดนะครับเสียงดนตรีก็จะ ดังขึ้นมาเท่าเดิมครับที่เราตั้งไว้นะครับ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็น ฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มกดต่างๆนะครับสำหรับการใช้งานลำโพง Party Box นะครับของค่าย Pro Class นะครับของค่าย Pro Class นะครับรุ่น PB 1002 นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถที่จะมาเลือกชมเลือกซื้อได้ที่ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับสาขาโคราชนะครับถนนสืบศิรินะครับเปิดทุกวันครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะมาโดยตลอดนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ